มีศูนย์ มีเก้า
มีศูนย์แล้วมีแปด
อืม
บางหันมันเหมือนมันกับเขาเรียกว่าว่าหนึ่ง ว่าหนึ่งห่างกัน มันไม่ยังอ่ะ มีศูนย์มีหนึ่ง มีเก้า
อืม
มันออกที่เก้า
อืม
กับ06แล้วแล้วอย่างนึงออกที่เก้ามันหมอ
มัน19บ่อยู่บ่
เราลองมีสองห้า
<laughs> 12 12ม19
มันมีศูนย์ มีศูนย์ มีศูนย์มีสองมีหนึ่ง ออกที่สองอะไร เบิ้งหันมันคิด คือเมื่อมันก็ว่าหาใจว่า
โอ้ย บ่ได้
อะไร
ไปซื้อหาศูนย์มันออก60
วันนี้ก็มันอยู่วันนี้ก็มาศูนย์นี่ มาศูนย์
ศูนย์กับตัวใดบัดนี้
มาแปดใช่ไหม ชื่อ 8998นะ แต่ก็0880นั่นละมันเก่ามันหลอกมาแล้วนะ
จะบ่ทันมาจากเที่ยที่ตัวนี้เนาะ80นี่
8008 8998นั่นแหละ
อืม
มันสิเล่นนะก็เรียนเล่นหลายจ้ะเล่นหลาย
อืม
มันก็มากของมันจะเลยหอยแล้วมันจับมาเลย นะ
อืม อืม
ประมาณนี้8998แล้วเลยเขาจะกันเพราะกันนะ8998แล้วมันกันแม่ต้องหมดนี่
อืม
จาก008มาหลอกแล้วหอยมันจะเนี่ย
อืม
จะซื้อยกประมาณ0990มันหลอกมาแล้ว
วงหันเจ้าได้อยู่บ่
มาได้ อยู่ไปซื้อ2 3
13หมดแล้ว
0 1 3 0นี่9ที่8จำได้ไหมล่ะ
จำได้อยู่
ถ้าเรียนก็เรียน8008 8998นั่นละ กันไว้ เอาคุยกัน
ครับที่จบลงไปนั่นก็คือเสียงสัมภาษณ์ระหว่าง แม่บัวนะครับกับเซียนลึกลับนะครับเพิ่นโทรมาบอกตัวเลขแนวทางกันนะครับ โทรมาบอกตัวเลขแนวทางกันในงวด วันที่1มิถุนายน2565นี่นะครับ ซึ่งเซียนลึกลับนะครับเพิ่นจะบางครั้งนะครับเพิ่นจะโทรมาเว้าเพิ่นก็เว้าบ่หลายเนาะครับเนาะ แป๊บเดียวตั้งกล้องแทบบ่ทันนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ ติดธุระเพิ่นเนาะครับเนาะก็เลยขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ FC ทุกท่านครับก็ อาจจะ เบิ่งบ่สวยงามหรือว่าฟังบ่ชัดเจนปานใดนะครับเพิ่นรีบเร่งเนาะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆแต่ว่าก็คงจะพอเข้าใจเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาตัวใดนะครับ ซึ่งเพิ่นก็เด่นมาให้3ตัวนะครับ ก็คือ0 8 9นะครับ ซึ่งเพิ่นก็จับคู่วนกันอยู่ในนั้นก็คือ 0880 9889นะครับเพราะว่าเพิ่นบอกว่า09มันออกไปแล้วบ่เอานะครับก็เลย จะเป็น80กับ98เนาะครับเนาะ เอามักชอบกันบ่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนลึกลับนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นจับ3ตัวพลาดนะครับ เพิ่นก็โทรมาแบบกระทันหันแบบนี้แหละครับก็เลยบ่ได้เอาลงคลิปนะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมา พลาดนะครับ จับ3ตัวเพิ่นให้มา012นะครับเพิ่นเด่นมา012เพิ่นก็บ่นึกว่าจะมาเข้าน้ำกันเนาะครับเนาะ บ่นึกว่าจะมาด้วยกันสุดท้ายแล้วก็มาด้วยกันคือเก่าเนาะครับเนาะ แล้วงวดนี้นะครับ เพิ่นก็เด่นมาให้3ตัวคือเก่านะครับ ก็มาลุ้นกันว่า จะจับคู่กันเองบ่นะครับหรือว่า จะไปจับคู่นอกนะครับสำหรับ3ตัวที่เพิ่นเด่นมาให้นะครับ ก็มาลุ้นกันว่า จะเข้า จับคู่กันเองได้บ่นะครับ ระหว่าง089หรือว่าจะไปจับคู่ข้างนอกนะครับ ถ้าหาก FC ท่านใดนะครับมีตัวเลขแนวทางดีๆนะครับก็มาจับคู่ใส่ของเพิ่นได้เด้อครับเด้อ เพอเพิ่นเด่นมาแค่3ตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เด่นมา3ตัวแบบนี้แหละครับ012นะครับ แต่ว่า ไปจับคู่กันเองเลยนะครับ ไปเข้าจับคู่กันเอง เพิ่นเปียตัว3ใส่นะครับก็เลยหลุดไปนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นไปจับ023 032ก็เลยหลุดนะครับเนาะ บ่นึกบ่ฝันเลยว่าจะมาด้วยกันทั้ง3ตัวนะครับ งวดนี้เพิ่นก็เลย จับวนใน3ตัวให้เลยนะครับ8008นะครับ9889นะครับ หรือว่า FC มีตัวดีๆเขามาจับใส่ เป็นต้นว่าจับมาใส่0หรือว่าจะจับมาใส่8หรือจะจับมาใส่9มีตัวดีๆ เอามา จับคู่ใส่เปรียบเทียบใส่ได้นะครับเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนเงียบเอาเซียน ลึกลับนะครับขอโทษขออภัยนะครับหากว่าผิดนะครับ เซียนลึกลับนะครับ เพิ่นจะมักจะเป็นแบบนี้แหละครับเพิ่นโทรมาเพิ่นจะบอกแค่แป๊บเดียวนะครับเอาท่านกับท่านนะครับตั้งกล้องท่านกับท่านบ่ท่านแล้วก็คือเลี้ยวไปเรื่อยนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมา ตั้งกล้องบ่ท่านนะครับ เพิ่นบอกแค่นิดหน่อยแล้วก็ ไปเรื่อยนะครับ งวดนี้นะครับเพิ่นก็พอมีเวลาว่างแน่เล็กน้อยเพิ่นก็เลยเว้าโดนในจักหน่อยนะครับเนาะ ก็เลยได้ตัวเลขแนวทางของเพิ่น เอาโปรดพินิจพิจารณานะครับ FC ทุกท่านครับมักชอบก็ค่อยจัดขัดกระพานนะครับ ถ้ามักถ้าชอบก็ ลองเอาไปพิจารณาเย็บจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับในงวดประจำวันที่1 มิถุนายน 65 นะครับ <coughs> ทางช่องนะครับสนับสนุนให้หยิบจับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับบ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลง ในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ เดี๋ยวแอดจะให้ไปเบิ้งไปชมตัวเลขแนวทางกันนะครับ จะได้เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเนาะเพราะว่า เวลาสรุป จะได้รู้ว่าเซียนใดเข้าบ้างนะครับสำนักไหนเข้าบ้างนะครับ ก็ต้องได้เขียนไว้นะครับกันลืมเนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปเบิ้งกันนะครับ FC ทุกท่านครับที่เขียนไว้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับตัวเลขแนวทางของเซียนลึกลับนะครับเพิ่นโทรมาบอกแล้วนะครับ เด่น0เด่น0เด่น8เด่น9นะครับ จับคู่80 89 2หางแค่นี้นะครับน่าลุ้นนะครับ FC ทุกท่านครับ น่าลุ้นน่าลุ้นกลับด้วยก็เป็น4ประตูนะครับ4หางนะครับ น่าลุ้นนะครับน้อยๆตัวเพิ่นก็บอกว่าให้น้อยๆเนื้อๆเน้นๆเพราะว่ามันออกแค่นี้เนาะครับเนาะ สลากกินแบ่ง รัฐบาล80 98นะครับ หรือว่า FC ท่านใดมีตัวอื่นนะครับเอามาจับใส่ เป็นต้นว่า0นี่นะครับ เพราะว่าเพิ่นเน้นหลายที่สุดก็คือ0 เป็นต้นว่า 04 นะครับ 04 นี่ก็น่าลุ้นนะครับเด้อแต่ว่าแอดบ่ได้ลงให้นะครับก็ให้ FC ลงเองนะครับ หรือว่า จัดเองนะครับเด้อ04 เพราะว่า เป็น ของทางวัดป่าดงนาเพื่อนเพิ่นนะครับก็มีศูนย์คือกัน แต่ว่าของเพิ่น40 นะครับ 8 เป็นต้นว่า 8 แต่ว่าของทางแอดได้ 1881 จังสี่นะครับ หรือว่า FC ท่านใดมักกะ จัดใส่นะครับ 1881 นะครับ 9 9 นี้บางท่านนะครับจะมักหานะครับ จะหาเก้าใส่ก็ได้นะครับเนาะ อันนี้ก็ เป็นตัวเด่นของคนนะครับ เอาสำหรับ ในคลิปนี้นะครับก็คงจะมีตัวเลขแนวทางมาฝาก FC เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านที่เขามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆและข่าวสารดีๆ จากทางช่อง ทองใสพารวยครับ ก็ให้ FC ทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์ มีโชคมีชัยไปพร้อมๆกันนะครับ มีโชคมีชัยในงวดวันที่ 1 มิถุนายน65นี่นะครับได้โชคใหญ่ๆกันไปนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ ขออำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ตามต่อกันในคลิปหน้านะครับ ว่าแอดจะเดินทางไปทางใดกันบ้างนะครับ มื้อนี้นะครับ จะไปหาเซียนใดสำนักใดกะตามต่อกันในคลิปหน้าได้ครับเด้อ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกท่านครับผม